นะผมอยากได้รอกหยดน้ำที่ตีแล้วไม่ฟู่อ่ะ พอจะมีไหม เอ็งมีงบเท่าไหร่ 3,000 นาว่างบแค่เนี้ย มันยากอยู่นะ ตัวเป็นหมื่นก็ฟู่ ถ้าเอ็งไม่เคยตีอะนะ นาว่าเอ็งไปเล่นสปินเถอะ แต่ผมอยากลอง ผมอยากตกอะนะ
Nope.
เอางี้ เดี๋ยวเอ็งเอาชุดนี้ของน้าไป แล้วเอ็งไปลองตีดูก่อน ถ้าถูกใจเอ็งค่อยกลับมาซื้อน้าอีกทีนึง มันจะดีเหรอนะ ดีสิ ต้องดีอยู่แล้ว แล้วผมจะกลับมาเล่าให้ฟัง ตรงนี้ก็น่าจะดีนะ
Nope.
เวลาฟู่จะได้ไม่ต้องอายคน คนไม่เยอะด้วย
Huh?
อันนี้อันที่หนึ่งก่อน ก็แค่นักตกปลากิ๊กก๊อกเหรอวะ โอ้โหอย่าฟู่อย่าฟู่อย่าฟู่ อย่าฟู่อีกนะอย่าฟู่อีกนะ
何？お前はもう死んでいる。
มีอะไรผมช่วยไหมนะ
ไม่มี ไม่ต้องช่วย ตีเป็น ตีเป็นเหมือนกัน มีรอก ตีเป็น เอ๊ะ หรือว่าเราทำวงสวิงไม่ถูกวะ เออ ก็เหมือนเขานี่หว่า รอกก็รุ่นเดียวกันเลยเนี่ย DC เอ๊ะ อ๋อ ตัวเป็นหมื่นก็ฟู ถ้าเองไม่เคยตีอะนะว่าเองไปเล่นสปินเถอะ
มีอะไรให้ผมช่วยไหมนะ
ไม่มี ไม่ต้องยุ่ง ตีได้ ไม่มี ตีเป็น ไม่ตรงไม่ตกแม่งแล้วไอ้เหี้ย เอ้า เป็นไงบ้าง ได้ปลาเปล่า นะ นี่มันไม่ใช่ทางของผมเลย ผมขอคืนนะ ขอบคุณที่น้าให้ยืม เดี๋ยว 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 อะไรนะ 1,500 ค่าอะไรอะนะ ค่าเช่า โธ่ ก็นึกว่าจะใจดีให้ยืม